พามาชมรุ่นขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะคะของ Isuzu สำหรับ Hi Lander เกรด Z เบาะหนังเรียบร้อยสำหรับคันนี้สเลพาชมรอบคันเดิมๆค่ะว่าหล่อสักแค่ไหน และเดี๋ยวทันท้ายคลิปนะคะสเลจะพาดูว่าตอนที่แต่งออกมาแล้วเนี่ยจะหล่อสักแค่ไหนไปค่ะสำหรับด้านหลังตอนคันนี้เลยนะคะ เป็นรุ่นเกรด Z ค่ะ รุ่นนี้นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาท มีมาให้เลือกถึง สี่ เฉดสีตามนี้เลยนะคะ ขาวบรอนซ์เทาแล้วก็ดำค่ะ สีสีแบบนี้เลยสำหรับ Hi Lander เกรด Z นะคะ ลูกค้าขาไฟหน้าตัวนี้ลูกค้าจะได้เป็นไฟหน้า Bi-Beam Projector แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็มี Follow Me Home มาให้เรียบร้อยสำหรับเกรด Z นะคะ รุ่นนี้เกรด Z ไฟตัดหมอกลูกค้าจะได้เป็น แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยค่ะ กระจังหน้าใหญ่ดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยนะคะ ฝากระโปรงดีไซน์ใหม่เป็นลุคขึ้นขึ้นแบบนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นมิติใหม่ของตัวรถอีซูซุของเรานั่นเองค่ะ เปลี่ยนเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะคุณลูกค้าคะแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นล้อแต่งขอบ สิบแปด เช่นเดียวกันค่ะ ล้อแม็ก สิบแปด เดิมๆงานเดิมๆจากโรงงานเป็นแบบนี้นะคะ และเดี๋ยวตอนดูค่ะว่าตอนที่เลแต่งแล้วเนี่ยจะหล่อสักแค่ไหนเนาะตรงหูกระจกนะคะ ไฟเลี้ยวเราบิวมาให้จากโรงงานแล้วเรียบร้อยค่ะ รุ่น Z จะมีในส่วนของตัว Synchronized System นะคะ สัญญาณการขโมยนะคะ มาแล้วจากโรงงานเรียบร้อยแล้วเลยนะคะเดี๋ยวเลพาดูรอบคันก่อนที่จะพาดูภายในนะคะ และนี่ก็คือด้านหลังนะคะของเกรดตัว Z คุณลูกค้าค่ะ ด้านหลังเป็นกระบะท้ายเปิดได้แบบนี้นะคะ มีกล้องบิวมาให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แล้วก็นี่เลยค่ะสัญลักษณ์ให้เห็นเลยว่าเป็นเกรดตัว Z เครื่อง สองจุดสอง นะคะ ตัว Max Force ตัวใหม่ล่าสุดค่ะ แล้วก็ตัวนี้สเต็ปบันไดนะคะ ขึ้น หนึ่ง สอง สเต็ปและก้าวขึ้นได้เลยง่ายๆแบบนี้นะคะ ดีไซน์ด้านหลังเป็นดีไซน์ใหม่ที่แบบเชิดขึ้นแล้วเรียบร้อยสำหรับด้านหลังตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ และที่ลูกค้าเห็นนะคะในส่วนตัวบันไดข้างอะค่ะ Highlander ทุกรุ่นจะมีบันไดข้างมาให้นะคะ จะเป็น two-tone สองสีให้แบบนี้สำหรับเกรด Z เลยนะคะ ดูง่ายๆว่าตัวไหนเป็นรุ่น Highlander คือรุ่นที่มีบันไดข้างมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเป็นตัว Cab Four นะคะ จะไม่มีบันไดข้างเลยค่ะ เดี๋ยวพาชมข้างในว่าหน้าตาข้างในนะจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ในส่วนของภายในของเกรดตัว Z ลูกค้าจะได้เป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นเบาะระบายความร้อน Coolmax นวัตกรรมของ Isuzu ค่ะพวงมาลัยหุ้มหนังแบบนี้จะสวยขึ้นจากตัว L นะ เพราะว่าตัว L จะเป็นแบบยูรีเทนเนาะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นหุ้มหนังแล้วนะคะ แล้วก็multifunction เยอะกว่าด้วยนะคะ ด้านขวาตรงนี้จะควบคุมหน้าจอตรงกลางตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายมือของเราควบคุมหน้าจอตรงกลางรถตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ หน้าจอมีมาให้ขนาด แปด นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายสั่งงานด้วยเสียงจากพวงมาลัยทางด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ ส่วนทางด้านขวานะคะ หน้าที่ก็คือสามารถเป็นตัวล็อกความเร็วได้ด้วยนะคะ เป็น cruise control ให้นะคะ มีให้ตั้งแต่เกรดตัว Z ขึ้นไปเลยนะคะ ระบบกระจกทั้งหมดลูกค้าขาจะได้เป็นระบบกระจกไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วก็พับเก็บไฟฟ้าด้วยนะ แล้วก็หมุนปรับไฟฟ้าให้แบบนี้เลยนะจ๊ะ ง่ายๆแบบนี้นะคะสำหรับเกรดตัว Z เนาะ ตัวเกียร์ค่ะ ก็จะหุ้มหนังด้วยวัสดุที่ดูหรูหรากว่านะคะ luxury กว่านั่นเองสำหรับเกรดตัว Z นะคะ สามารถวางแก้วด้านหน้าได้ถึง หก ตำแหน่งเลย ระบบเบรก เอ บี เอส Airbag มีมาให้ สอง ลูกนะคะ แล้วก็รองเท้าลาดชันมีมาให้การลื่นไถลมีมาให้สำหรับเกรดตัว Z เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำมันก็เติมดีเซลเหมือนเดิมเลยสำหรับตัว Isuzu ทุกรุ่นเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะแรงม้าให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรจ้า สำหรับด้านหลังนะคะ ลูกค้าก็จะได้อย่างที่บอกว่าเบาะหนังทั้งคันแล้วนะคะ และรุ่น Z จะเป็นรุ่นที่มีแอร์หลังให้แล้วแบบนี้สามารถปรับความเย็นได้ด้วยนะคะซึ่งแล้วก็สามารถ ใช้สายชาร์จได้จากด้านหลังแบบนี้ด้วยนะคะ Type C สามารถใช้งานได้เลย แล้วก็ตรงกลางสามารถวางแก้วน้ำและพักแขนเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะคะ นี่คือบริเวณด้านหลังของตัวเกรด Z และด้านบนนะคะ จะเป็นหลังคาตัวนี้นะคะ ด้านบนบนหัวของเราจะออกเป็นสีแบบสีดำเลยนะคะ คุมโทนตัวรถทั้งหมดแบบนี้เลย ตัวนี้ก็สามารถห้อยของเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ อีก สี่ กิโลนะคะ ในการใส่ของเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ และนี่ก็เป็น Highlander เกรด Z นะคะ เดิมๆ clean clean จากโรงงาน และเดี๋ยวสเลพาชมว่าตอนหล่อเนี่ยที่เขาแต่งหล่อแล้วเนี่ย หน้าตาเป็นยังไงบ้างเพราะนี่ก็คือรถที่แต่งออกมาแล้วเรียบร้อยหล่อมากๆค่ะสำหรับตัว Highlander เกรด Z สีดำนะคะ ซึ่งตอนนี้เราเปลี่ยนล้อเป็นล้อแบบลุยๆ งานแต่งคุณลูกค้าค่ะ เป็นงานโตโยต้าแม็กนะคะ Emotion แล้วแม็กขอบ สิบแปด คุณลูกค้าค่ะ เคสนี้ก็คือ สองหกห้าทับหกสิบสำหรับตัวงานยางนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าก็คือใช้งานทางภาคใต้ใช่ไหมคะก็อยากได้แนวสายลุย ซึ่งโซเลก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่แอนเนี่ยเราจะไปรับรถกันที่บ้านนะคะ ฝากดูผลงานโซเลด้วยนะคะ ใครอยากแต่งอีซูซุสไตล์ไหนสามารถแจ้งโซเลได้นะคะ ยินดีบริการทุกระดับประทับใจและสามารถออกได้ทั่วประเทศค่ะ อยู่ที่ไหนในประเทศไทยออกรถกับเซลเลได้นะคะ อย่างเช่นเคสนี้นะคะ อยู่ที่สุราษฎร์เราก็จะไปส่งมอบให้ถึงบ้านเลยนะคะ พร้อมกับแต่งหล่อให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้ค่ะเดี๋ยวพบกันที่หน้าบ้านลูกค้านะคะสนใจรุ่นไหนทักมาปรึกษาเซเลนะคะ ยินดีบริการมากๆค่ะ ตามช่องทางนี้ได้เลยนะคะ